ขณะที่การกระบวนการฟื้นฟูและกู้สถานการณ์ โดยได้มีการระดมกำลังฟื้นฟูหมู่บ้านธนารักษ์อำเภอริมกก ตำบลริมกกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายก็พบว่ามีประชาชนต้องการความช่วยเหลือให้ช่วยกำจัดดินโคลนภายในบ้านมากถึง 62 หลัง ซึ่งศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาค 3 และกองบังคับการควบคุมบริหารสถานการณ์จังหวัดเชียงราย ได้เข้าฟื้นฟูบ้านเรือนจากดินโคลนนะคะตามการเรียกร้องของชาวบ้าน ก็สามารถทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยไปแล้ว 9 หลังค่ะ คิดเป็น 15% นอกจากนี้ก็ยังมีเส้นทางที่ต้องทำความสะอาดอีก 22 ซอยเนี่ยนะคะคุณผู้ชม สภาพบ้านเรือนเนี่ยเต็มไปด้วยดินโคลนค่ะ ขณะที่พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม ลงพื้นที่ติดตามความช่วยเหลือในการฟื้นฟูและให้กำลังใจกำลังพล ซึ่งบ้านเรือนหลังไหนที่ทำความสะอาดเสร็จสิ้น ก็จะเริ่มซ่อมแซมระบบไฟฟ้าต่อไป โดยวันที่ 8 ตุลาคมนี้กระทรวงกลาโหมจะส่งนักเรียนนาย 10 เหล่าทหารช่างอีก 140 นายเข้ามาร่วมภารกิจนี้ด้วยค่ะ